คลิปนี้ผมจะมารีวิวผลช้างกับผลเสียงว่า สอง ผลนี้จะโกงและมีข้อดีข้อเสียยังไง ก็กลับไปดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าร้านคิตันช็อปนะครับ เดี๋ยวเรามากดผลช้างกับผลเสียงกันดีกว่า เป็นผลที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับเอ่อกดเพิ่มเข้าไปเลย หนึ่ง อัน ราคา สามร้อยแปดสิบ บาทนะ ผลเสียงอะแล้วก็ผลช้างราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับกดจากร้านคิตันช็อปเขาถูกกว่าแน่นอนนะ ถูกกว่ากดเองนะครับทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็น แปดร้อยห้าสิบ บาทนะเดี๋ยวผมจะใส่ ไอ ดี เข้าไปก่อนแอะไม่ให้ดูหรอกเรียบร้อยนะครับผมกดผลและรอแป๊บหนึ่งนะสิบห้านาทีถึง แปด ชั่วโมงนะครับก็เกือบวันอะระหว่างที่รอนะครับแล้วผมรีวิวร้านคิตันช็อปให้ดูนะเขามีบริการซื้อ Robux ด้วยนะครับนี่นะ rate ประมาณนี้นะครับคือ rate ถูกมากเรามีเงินแค่ร้อยเดียวก็สามารถซื้อเซิร์ฟวีได้แล้วนะครับก็คือเซิร์ฟวีเนี่ยมันไม่ดิมีเงินห้าสิบบาทก็ซื้อเซิร์ฟวีได้แล้วของแต่งตัวนี้ก็มีนะครับพวก toy code อะไรพวกเนี้ยโอ้โหเยอะมาก map Blox Fruits เนี่ยคือเยอะมากนะครับเนี่ยมีทั้ง All Star นะครับแล้วก็ King Legacy เบสบอลก็มีนะครับแบบนี้นี่นะผลช้างผมเข้าแล้วนะครับมาดูในเกมกันดีกว่าไหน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 ผลช้างเรา นี่ทุกคนกดใช้งานได้แล้วโอ้โหฟาร์มมาต้องสามร้อยจะฟาร์มไหวปะวะเนี่ยอู้ดูดิอู้ฟิวไหนลองดูผลนี้ดิเราขอดูผลเสียงนะครับผลเสียงผลเสียงสวยนะ ฟาร์มยาวแน่เลยเราจะฟาร์มผลช้างก่อนนะครับไปได้เก็บมาดีกว่า YouTube Premium ดูแบบจุใจไม่มีโฆษณาคั่นแถมยังมี YouTube Music ฟังเพลงเพลินไม่มีสะดุดสมัครทีเดียวได้สองต่อมีทั้งระบบ iOS และ Android สมัครง่ายยกเลิกได้ตลอดเวลาโดยมีแอดมินบริการทุกขั้นตอนแถมเขายังมีโปรโมชั่นเพียงเดือนละหกสิบห้าบาทใครสนใจเนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มผลกันดีกว่าผลผลอู้ผล rework น่ารักมากแหมอัปเดตใหม่นี้ผมชอบมากนะครับผล rework น่ารักนะครับเราต้องไปรีนี่เรียกว่าอะไรอ่ะเราจะไปรี stack นะครับตอนนี้ผมใช้เป็นสายดาบอยู่อะผมเอา ไอ ดี ที่กำลังฟาร์มเวลไปพันห้านะครับแต่คลิปนี้จะลงก่อนนะแต่ได้ดูแน่นอนคลิปเวลพันห้าเรามาทำคลิป challenge ช่วงอัปเดตพอดีเลยวุ่นวายมากนี่นะโคลีสามพัน mastery แรกโอ้ยสองพันห้าดิ สามพัน mastery
สามพัน mastery
เรียบร้อยผมจะอัพเป็นเท่าไหร่ดีสัก สองพัน ก็พอแล้วก็ผลปีศาจนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเลือดเนี่ย สามพัน พลังผลปีศาจก็ประมาณ สองพันสามร้อย นะครับก็คือเกือบเกือบเต็มอยู่นะเรามาใช้สายผลแล้วซื้อเรือดีกว่านะครับถึงจะไม่มีเรือ game pass แต่ก็มีเรือสวยๆไม่เอาไม่เอาลำนี้เอาอีกลำหนึ่งปั้งโอ้ยลำใหญ่จัดไปเลย let's go เฮ้ยจะผ่านสะพานได้ปะเฮ้ยทุกคนคิดว่ามันผ่านสะพานได้ไหมครับแม่งผ่านไม่ได้แล้วเรือแม่งใหญ่เกินโอ้จบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเรือลำอื่นได้ปะดีนะที่มันทำมาไม่ให้ผ่านสะพานนะครับจะได้สมจริงเอาลำนี้ก็ได้หนึ่งผมว่าว่าผมจะลงคลิปนี้คนอื่นเขาก็น่าจะมีอาวุธใหม่ไปเรียบร้อยนะครับไอ้ดาบสมอเรือสวยมากเลยนะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูอยากได้เหมือนกันแต่ยังไม่ไปโลกสามเลยเราจะฟาร์ม mastery ผลช้างนะครับจะฟาร์มไหวไหมวะเดี๋ยวผมใช้หมัด combat อุ้ยฟาร์มไหวเหรอวะเราอัพผลมาซะอย่างเงี้ย <laughs> จะฟาร์มได้ปะวะเนี่ยอัพผลมาหมดเลยเดี๋ยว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 ชิบหายแล้วต้องลากมารวมกันนะครับแล้วก็ค่อย skill ไปแต่ดีที่ผมมี mastery คูณสองไงโอ้ จะตายจะตายจะตายเชี่ยมันไอ้นี่ได้ warp มายังไงวะ skill อู้สวย สวยปังอันนี้นี่ อ๋ออ๋อเหี้ย ไม่เงยฟาร์มยากอ่ะ skill X ใช้ห้าสิบ mastery เดี๋ยวดู skill ดาบยูดูก็เท่นะครับ rework เข้าใหม่ ปังมันก็คล้ายๆเดิมแต่มันแค่ให้ทำให้มันสวยขึ้นนะครับ เอออู้สองตัวเรียบร้อยปลดล็อก skill X คืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลงร่างเป็นช้างผิดปะ นี่ไงผิดชนแม่งลอยขึ้นโคตรสูง skill โอ้ได้ได้ เออผมขอตัวไปฟาร์มมาร์ทก่อนแป๊บนึง
Two thousand years later.
เอ้ยตอนนี้ผมก็เหลือมาร์ทเดียวนะครับก็จะแปลงร่างเป็นช้างได้แล้ว มาร์ทเดียวเองเด็กๆ เฮ้ยเรียบร้อย mastery ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราแปลงร่างเป็นช้างให้ดู ว้าวเชี่ยโคตรเท่ <laughs> เท่ปะเท่ปะ skill อู้ skill ใหญ่ขึ้นนะครับห้าแฉก ดูทุกคนผมเป็นช้างแล้ว <laughs> เป็นไง ตัวตัวใหญ่เท่าพระเลยอ่ะดูดิ อุ้ย skill โหดขึ้น อือหือ โคตรอลังการเท่ปะเท่ปะ ตีตีปกติได้กันครับ เดี๋ยวผมมารีวิว skill ผลช้างให้ดูนะครับก็ skill F เนี่ย F ไหนล่ะ skill Z เนี่ยครับเป็นการปล่อยคลื่นออกไปนะนี่สามแฉกนะครับส่วน skill Z เนี่ยไม่ใช่ skill Z เด skill X เป็นการพุ่งไปหาศัตรูนะครับ นี่แล้วก็ยกขึ้นด้วย skill C คือการพุ่งก็ไปหาก็ทุบนะครับส่วน skill F ของอันนี้ก็คือการกระโดดไปหาศัตรูนะคือกระโดดกระโดดกระโดดได้ไกลมาก ดูนะ โป้งทำ damage ด้วยนะครับ skill V คือการแปลงร่างนะนี่มีการคำรามด้วยตอนแปลงร่างสามารถตีได้ปกตินะครับถ้าตีครบสี่ทีมันจะมีแง่งหินขึ้นมานะครับแล้วไอ้แง่งนี้มันจะเปลี่ยนไปตามบล็อกที่เราอยู่เลยนะดูนะส่วนผมอยู่บล็อกนี้มันจะกลายเป็นสีนี่ครับนี่สีสีโคลนนะครับพออยู่ในพื้นหญ้าก็จะกลายเป็นพื้นหญ้านะ นี่มีหญ้าออกมาสามารถ dash ได้ปกตินะครับกระโดดก็สูงนะครับพอลงมาเนี่ยมันทำ damage นะตูม skill Z เนี่ยมันจะเพิ่มแฉกเข้ามาอีกหนึ่งแฉกนะ นี่มันเหมือน skill สองครั้งนะครับแล้วแม่งวงกว้างมาก skill X นี่คืออะไรวะ พุ่งชนเหมือนกันงัดหรอ skill C ก็น่าจะพุ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็ทุบลงมานี่ไงเหมือนเดิมเลยส่วน skill F เนี่ยผมชอบมากนะดูพุ่งนะครับทำ damage ต่อเนื่อง ท่านี้เอาไว้ฟาร์มได้นะดูดิมีใครไว้ไหนแม่งโดนฆ่าเนี่ย <laughs> โดนเราฆ่าเฉย ท่านี้ดีนะครับไม่มีอะไรไร้ผลช้างถือว่าโมเดลออกมาสวยนะครับแต่ผมชอบตอนแปลงร่างที่สุดแหละเนี่ยมันคำราม แต่แต่ไม่มี damage นะครับตอนแปลงร่างตีดอกแล้วหลายพันอยู่นะผมว่าข้อเสียของผลเนี้ยมัน พี วี พี ยากนะครับดูดูดูผมจะ พี วี พี ผลพานะ ผมเวลน้อยกว่ามันนะครับ มันแบบผมว่าข้อดีของผลช้างเนี่ยคือมันเท่นะครับแล้วก็อ๋อ skill มันเป็นหมู่นะครับแล้วก็วงกว้างมากเลย ข้อเสียเนี่ยคือมันไม่เหมาะสำหรับการ พี วี พี นะครับเว้ยมันเดินโคตรอืดเลยดูดิน่าจะไม่ชนะผลที่มันพิวๆนะครับผมยกให้ผลเสียงดีกว่านะ มันอืดไปหน่อยอ่ะแต่มันก็ดีตรงว่ามันตีธรรมดาได้นะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมเม้นต์มานะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวเดี๋ยวเราไปฟาร์มมัดผลเสียงต่อกันดีกว่านะครับมานะครับมาฟาร์มผลเสียงต่อผลเสียงคลิปก่อนผมเคยรีวิวไปแล้วนิดนึงแต่มีใครฟาร์มอยู่ปะเนี่ย โอ้ ชิบหายแล้วผลเสียงนี่ใช้สองร้อยห้าสิบ mastery นะครับ เอ้า อ่า เออตัวเดียวดูมาเด้ง เยอะมาก โหเราเราได้ skill X มาเลยอ่ะเราจะฟาร์มมาด้วยบอสนะครับ จะได้เร็วนะคือมันให้ อี เอ็กซ์ พี ก็บาทต้องเยอะให้ อี เอ็กซ์ พี ดิอ่า mastery นะครับตีเร็วตีเร็วตีเลยตีเลยตีเลย ฆ่าเลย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 เออนี่ได้ skill C มาแล้วเป็นดิสโก้อู้เด้งเยอะมากผลนี้น่าจะเร็วอยู่นะเพราะว่าฟาร์มง่ายเอาผลช้างเยอะเลยตอนนี้โรงงานก็เกิดนะครับเดี๋ยวเราไปตีโรงงานกันก่อนดีกว่าพาสามตัวนะครับสองสามอะไรใครได้วะมีคนได้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเขาได้ผลอะไรอยากรู้อ่ะผลอะไรเอ่ยได้ผลอะไรอุ้ยผลฟอลคอน <laughs> แล้วก็มันจะมีบอสตัวนี้แล้วก็เจเรมี่ตรงนู้นนะครับตีเลยตีเลยฆ่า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 เลยฆ่าเลย โอเคไปไปไปต่อไปไปเจเรมี่เจเรมี่ดูการบินดิทุกคนโคตรผิวโยกไปโยกมาเหมือนเล่น surfboard นะครับที่เล่นในน้ำอ่ะเจเรมี่เกิดด้วย ตีเลยตีเลยฆ่าเลย เออตอนนี้ผมก็ล่าบอสไปนะครับเพราะว่าจะได้ mastery เยอะกว่าใช่ตีเลย เรียบร้อยโอ้โหเด้งมาต้องเยอะนะครับถือว่าเยอะนะต่อไปนี่ผมว่าไปบอสเกาะสุดท้ายเลยไอเกาะนู่นน่ะ มานะครับ ตีเลยเด็กๆผมว่ามาได้เด้งเยอะนะไอเพราะว่าเป็นบอสเกาะสุดท้ายเลยเดี๋ยวเราก็ต้องมาเก็บหอกจากมันอยู่ดีนะครับไอตัวนี้ โอ้ยมันเสกเจ้าทะเลด้วยว่ะโอ้โหเด้งเด้งเยอะเด้งเยอะต่อไปนี้ผมว่าผมจะไปเกาะน้ำแข็งต่อนี่คูซัน โอ้ damage หมื่นหนึ่งนะก็ถือว่าเยอะนะครับโอ้แม่งแช่แข็งเรียบร้อยอุ้ยเด้งเด้งเด้งเยอะเด้งเยอะเด้งมาแปดเลยว่ากลับไปคาเฟ่นะครับไปไปเจอกันคาเฟ่ต่อไปก็เป็นบอสโดฟามิงโก้นะเราต้องเอาผลหลักล้านไปแลกนะครับถึงจะเข้าไปได้เอาผลหลักล้านไปแลกก่อนนี่ไงมีผลเดียวผล gravity นะครับ yes เอาไม่ได้หรอไงได้แล้วเข้ามาตีโดฟาเฮ้ยมีคนกำลังตีรออยู่พอดีเลยเหมือนรู้ใจอ่ะ เอาตายเอามันโดนผมฆ่าตายเฉยเลยคนนี้มันไม่เท่ากัน อุ้ยมันร่างสองแล้วปะ เออ โอ้โหยังขาดอีกยี่สิบห้าสุ่มผลกันดีกว่าอยากได้ผลอะไรก็ได้โมเดลมันสวยนะครับจังหวะนี้อู้ผล smoke ผมมีแล้วอ่ะได้มีแล้วด้วยทิ้งแล้วกันอ่ะเอาไปบอสเกิดแล้วบอสเกิดแล้วเราเหลือแค่สี่ mastery นะครับก็จะใช้ skill V ได้แล้วก็คือครบหมดแล้วตีบอสเลยตีบอสเลยเรียบร้อยอุ้ยเรียบร้อยนะครับเราได้ skill นี่แหละ skill V นะครับของผลเสียงแล้วผมก็ปลดล็อกดาบของฟูจิโทระแล้วนะครับ drop เฉยเรายังเรายังไม่ถึง quest เลยเรามาฟาร์มล่วงหน้าเฉยเดี๋ยวผมรีวิว skill ผลเสียงให้ดูนะครับ skill Z เนี่ยเป็นการปล่อยตัวโน้ตออกไปนะเนี่ย ปล่อยปล่อยทุกโน้ตได้สามครั้งเลยนะครับ ส่วน skill X เนี่ยเป็นการปล่อยคลื่นเสียงออกไปนะครับไกลอยู่นะ นี่กระเด็นด้วยนะครับ อ๋อ skill C เป็นการปล่อยดิสโก้ออกมานะแล้วก็โจมตีศัตรูแบบ random นะครับแต่โดนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเอาไว้ตัดเกมได้ดีนะครับ skill นี้ผมชอบมากเลยส่วน skill F เนี่ยเป็นการบินนะครับแล้วมันสามารถเก็บ stack แบบขวามือเห็นปะถ้าเต็มมันจะเป็นสีทองนะครับเหมือนจะบินเร็วขึ้นด้วยเห็นปะ stack เต็มแล้วบินเร็วขึ้นนะครับ skill ก็น่าจะแรงขึ้น ใช่นะครับทุกคน skill แรงแรงขึ้นด้วย skill V เนี่ยเป็นการปล่อยอ่าไม่รู้เหมือนกันดูเอาเองอะดู โคตรอลังการ ผมมีคำถามครับทุกคนคิดว่าผลไหนดีกว่ากันส่วนตัวผมให้ผลเสียงดีกว่าผลช้างนะครับเพราะว่ามันพิ้วกว่านะมาพูดถึงข้อดีผลเสียงดีกว่าข้อดีผมว่ามันพิ้วกว่านะครับแล้วก็แบบ skill หมู่ก็เยอะแถม skill ไกลด้วยนะผลช้างก็ไกลเหมือนกันแต่ผมชอบผลนี้มากกว่าเออข้อเสียนี่ข้อเสียผมยกให้เป็น ulti ของมันนะครับ ulti มันโดนยากนะคะดูดิแต่มันดูดมันดูดนิดนึงนะครับแต่เราต้องใช้ให้มันแม่นนะครับเนี่ยมันดูดมันดูดนิดเดียวดูดประมาณสองวินะครับแล้วก็ปล่อยข้อเสียก็คือ ulti ยากนี่คือศึกระหว่างผลพระกับผลช้างดูครับว่าใครเอาชนะมันหนีผมใหญ่เลยอะตามแม่งไม่ทันนะครับมันเคลื่อนที่เร็วกว่าเราวิ่ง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 ตีได้อยู่โอ้ skill โดนยากเกินสู้ไม่ได้นะครับมาลงน้ำล็อกไล่ฆ่ามันยากมากเลยโดนอยู่เออตาย <laughs> ขนาดมันเวลตันนะไอ้คนเนี้ยผลช้างแรงจริงนี่โดนผลช้างฆ่าไปดีไปแล้วทุกคนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ผมมารีวิวให้ดูแค่นี้แหละชอบคนไหนก็อย่าลืมเม้นต์มานะครับไปแล้วอย่านอนดึกกันล่ะ